ดาวแล้วก็ตำซั่วนะคะ และก็ตำซั่วนะคะ ลงภาพนะคะ และ และอาจจะลงอีกอันหนึ่งนะคะ และได้นี่มานะคะ ได้ไอ สลัดสลัด ฉันจะบอกอะไรให้ฟัง สลัดไว้น่ากินมากอะสลัดตลาดนะชุดละสามสิบบาท แต่อันนี้ฉันเพิ่มมาสิบบาทก็เป็นชุดละสี่สิบบาทนะจ๊ะ น่ากินมีอะไรบ้างรู้ป่ะ มีแคนตาลูป มีเยอะอะดูดูได้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้หรอกเพราะว่าลงไม่ได้ ถ้ามีคนถ้าไม่ให้ลงฉันก็ลงไม่ได้นะ อืมโอ้ว่าฉันเห็นป้าย เห็นป้ายเหมือนกับว่าเขียนว่ายึดทรัพย์คืนแผ่นดินอะไรแบบนี้ทำไมเขียนอย่างนั้นนะ น่าเกลียดอืมเละว่ะฉันไม่ชอบไปแกด่าเขาจะเปล่า อันนี้คืองาดำมีงาดำมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีพริกไทย เข้าใจปะ น่าเกลียดไหมแก <laughs> อย่าเขียนอย่างนั้นสิ เดี๋ยว ไม่ดีเข้าใจปะ คนอื่นเขาจะรู้สึกแย่เข้าใจปะ นั่นดิ <laughs> เดี๋ยวแกจะโดนปลดเขาจะไปโอชา